สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมให้ฟังนะครับ ก็จะเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่ที่จะมาในเดือนหน้านะ ตอนนี้ก็มีกำหนดการออกมาแล้วนะครับ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเนอะในเดือนหน้า เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แล้วก็มีอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรม FootyVerse ด้วยนะครับ ก็จะมีจักรวาลลับนะครับ อีก 3 จักรวาลนะ นอกเหนือจากจักรวาลเดวิดแบ็คแฮม จักรวาลขุมทรัพย์ แล้วก็จักรวาลจอมเปลี่ยนร่างนะครับ ยังจะมีอีก 3 จักรวาลเนาะ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็มีอัปเดตอื่นๆที่เราจะต้องรู้ด้วยนะ ใครอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดนี้ก็เดี๋ยวรอฟังกันได้เลย ผมมีร้านเติมเกม FC Mobile มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เติมผ่าน ID Password หรือ EID ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FC Mobile สามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @cookieland หรือ Facebook Fanpage CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูก หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม คิดจะเติมเกม FC Mobile เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ มาดูอัปเดตทั่วๆไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นต่อเวลาพิเศษนะ ในวันศุกร์นะครับก็จะมีอันนี้เข้ามาเพิ่มนะครับ จากวันพฤหัสเนี่ยจะไม่มีนะอันนี้ คัดสรรสุดสัปดาห์เนี่ย อันนี้ก็จะใช้โทเค็น05 นะครับ ทั้งหมด 2,000 นะ แล้วก็สุ่มได้ 3 ครั้งต่อวันนะครับ มันจะอยู่ทั้งหมดเนี่ย3วันนะ ก็คือวันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ เราสามารถมาสุ่มกันได้นะ เพื่อลุ้นนักเตะ 104ถึง109 หรือจะเป็น shard นะครับ ซึ่ง shard เนี่ยจะเป็น shard ของ FootyVerse เนาะ แล้วก็ drop ได้ถึง 1,500 เลยนะเห็นปะแต่ว่าโอกาสในการ drop เนี่ยก็จะน้อยกว่า 1%นะ อันนี้มันเคยมีมาแล้วนะ แล้วก็รอบนี้ก็กลับมานะครับถ้าใครอยากจะมาสุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับ เผื่อใครยังไม่เห็นเนาะ ก็มาแจ้งให้ทราบนะครับ อันนี้ใครสุ่มก็ขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็มินิเกม Goalkeeper นะครับ ก็กลับมาให้เล่นอีกแล้วนะในวันศุกร์นะ ก็สามารถมาเล่นกันได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เล่นเหมือนเดิมอะ ไปเก็บตั๋วมาก่อนนะจากคู่แข่งดิวิชั่นนะครับ3แมตช์ต่อ1ใบ แล้วก็เอามาเล่นก็จะมีของแจกนะ เป็นเงินเป็น up rank ก็มีนะครับ up rank อะของดีสุดแล้วนะในนี้ผมว่ามีสุ่มนักเตะมี shard มีอะไรด้วยนะนิดๆหน่อยๆแต้มกิจกรรมอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถมาเล่นกันได้นะ อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ ก็จะอยู่ 3 วันอ่ะเหมือนนั้นไอต่อเวลาเมื่อกี้เลย ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับมินิเกมนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนบ่นว่าที่ up rank เนี่ยหายากเนาะก็ใช่นะครับ ผมก็เห็นด้วยนะ EA ก็รู้ว่าแหละ จนตอนนี้เนี่ยเขาทำออกมาขายแล้วนะ ก่อนหน้านี้ที่ไม่มีขายเนาะอันนี้เลยมันจะอยู่ในร้านค้านะ แล้วก็ขายดีสุดนะครับ ก็จะมี 2 อันนี้เลยเนี่ย179แล้วก็349นะ179 สามารถซื้อได้ 2 ครั้งนะครับ ก็ได้แต้มเพิ่ม rank เนี่ย550 ต่อ 1 แพ็คนะ ก็ 2 แพ็คก็ได้1,100ป่ะ ส่วน 349 เนี่ย ก็จะได้ 1,250 เลยนะ 2 ครั้งก็เป็น 2,500 เลย อ่ะใครอยากได้ up rank นะครับ ก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับ อันนี้เผื่อใครยังไม่เห็นนะไม่ใช่อะไร แล้วแต่คนนะจะซื้อไม่ซื้อก็ได้นะ อันนี้ ไม่ซื้อก็ได้นะครับ จะเก็บเอาในกิจกรรมก็ได้ หรือจะซื้อก็ได้ถ้าใคร ขี้เกียจรอนะครับผมต่อไปมาดูกิจกรรมที่จะมาเร็วๆนี้แล้วก็ในเดือนหน้ากันดีกว่านะครับ ก็เร็วๆนี้เลยเนี่ยก็จะมีวันที่ 30 นะ อันนี้เนี่ยจะมี 2 กิจกรรมนะครับวันที่ 30 อ่ะ อย่างแรกเลยที่โชว์อยู่เนี่ยก็คือ Nation Story Japan นะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับทีมชาติญี่ปุ่นนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้เราเล่นให้เราทำหรือเปล่านะ แต่รู้แค่ว่าตรงนี้เนี่ยจะมีของแจกให้เราด้วยนะในวันที่ 30 อันนี้จะแจกเป็น Rank Up Point นะครับ100นะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่มาพร้อมกันในวันที่ 30 เนี่ยแต่เขาไม่ได้โชว์นะ ก็คือวันแห่งความตายนะครับ วันแห่งความตายเนี่ยจะมีแจกชุดด้วยนะ เป็นชุด 1 ชุดนะครับ ชุดแข่งนะครับง่ายๆแล้วก็มี Rank Up Point ด้วย ดังนั้นเนี่ยรวมๆแล้วเราจะได้ Rank Up Point ตรงนี้นะ 200 เลยนะ จาก Nation Story Japan 100 แล้วก็จากกิจกรรมวันแห่งความตายอีก 100 นะครับ ส่วนในวันที่ 31 เนี่ย อันนี้จะเป็นฮาโลวีนนะครับ วันแห่งความตายกับฮาโลวีนคือคนละอันกันนะ มันเลยแยกวันกันนะครับฮาโลวีนวันที่31เนี่ย อันนี้ก็จะแจกเป็นเพชรแดงนะ จากปฏิทิน login ตรงนี้นะครับ ตามที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆเลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมในเดือนหน้านะครับ เดือนพฤศจิกาเนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 เลยนะอันนี้ก็จะเป็นวันแห่งความตายเหมือนกันนะ วันที่ 30แบบมีแจกชุด แล้วก็ Rank Up Point ไปแล้วเนาะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะมีแจกเป็นแพ็คนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นแพ็คอะไร แต่มันมีหลุดมาว่าเป็นแพ็คนะ เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึง แล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมวันแห่งความตายถึงมี 2 วันนะครับ ในเทศกาลของมันอาจจะเป็นแบบนี้ปะมีวันเริ่มแล้วก็วันจบอะไรประมาณนั้นมั้ง ถ้าให้ผมเดานะ อันนี้ผมยังไม่ได้ไป search ข้อมูลดูเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะ แต่เนี้ยวันแห่งความตายเหมือนกันนะครับ แล้วก็วันที่5เนี่ย อันนี้จะเกี่ยวกับคนไทยด้วยนะ ก็คือลอยกระทงนะครับ ในวันที่ 5 อันนี้จะมีของแจกเป็นเงินนะครับ แล้วก็ในวันที่ 13เนี่ย อันนี้จะเป็นกิจกรรม UCL นะ ชื่อก็ชัดเจนเนาะแชมเปี้ยนลีกใช่ไหม อันนี้ก็อาจจะคล้ายๆรอบที่แล้วปะ ที่มันมีกิจกรรมให้เราเล่นนะผมว่ามีพาได้เติม มีกิจกรรมให้เราเล่นรับตัว แล้วก็เล่นแบบยาวๆครับจำได้ไหม ที่มีตัวให้แลกเก็บสะสม shard ไปแลกอะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกันผมคิดว่า แต่เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะ ยังไม่มีหลุดออกมานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ วันที่ 16 นะครับ จนถึงวันที่ 20 เนี่ย อันนี้จะเป็นกิจกรรมใหญ่นะ เป็นกิจกรรมใหม่ที่จะมาต่อจากกิจกรรม FootyVerse นะครับ ก็จะมีกิจกรรมชื่อว่า Glorious Era นะครับ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยแปลว่ายุครุ่งโรจน์อะไรประมาณนี้ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอกันได้เลยนะ กิจกรรมทั้งหมดนี้เดี๋ยวมาแน่นอนนะครับ รายละเอียดเนี่ยก็ยังไม่ได้ทราบอะไรมากมายนะ ก็เล่าให้ฟังได้แค่นี้นะตอนนี้ คือรู้ว่ากิจกรรมชื่อว่าอะไร เป็นกิจกรรมประมาณไหน แต่ว่าไม่ได้รู้รายละเอียดแบบลึกๆนะครับ ว่าจะมีอะไรแจกบ้าง มันเล่นยังไงอะไรนู่นนี่นั่นไม่รู้นะอันนี้ เดี๋ยวถ้ารู้เนี่ยเดี๋ยวผมมาบอกกันในรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ถ้ามีข้อมูลเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ ต่อไปก็อัปเดตกิจกรรม FootyVerse นะครับ เกี่ยวกับจักรวาลลับอีก 3 จักรวาลนะ นอกเหนือจากจักรวาลแบ็คแฮม จักรวาลขุมทรัพย์ แล้วก็จักรวาลจอมเปลี่ยนร่างนะครับ มันยังจะมีอีกนะ 3 จักรวาล ซึ่งมันซ่อนอยู่นะ ผมเลยเรียกว่าจักรวาลลับนะครับ จักรวาลลับเนี่ยก็จะได้มาจากการสุ่มตรงนี้เลยนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจตอนนี้นะ ก็คือเราปลดล็อกข้างบนมันจะสุ่มจักรวาลถูกไหมก็จะสุ่มมา 1 จาก 6 จักรวาลนะครับ ก็จักรวาลลับ 3 แล้วก็ 3 จักรวาลนี้ด้วยรวมกันเป็น 6 ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยบางทีเราก็อาจจะได้หรือไม่ได้นะจักรวาลลับ ไม่เสมอไปที่เราจะสุ่มข้างบนเราได้จักรวาลลับเสมอนะครับ แล้วจักรวาลลับมีอะไรบ้างล่ะ จักรวาลแรกนะก็คือ Moferverse นะครับ Moferverse เนี่ยหลายๆคนจะเห็นแล้วแหละในตลาดก็มีนะ ก็คือที่มีเฟอร์ดินานด์2 art card นะครับกัตตูโซก็เหมือนกัน แล้วก็เคสโปนะ เนี่ยจะอยู่ใน Moferverse นะ ซึ่ง Moferverse เนี่ย ที่แตกต่างกันเลยก็คือ art card นะครับกับทรงผมนะ OVR กับ stat ของนักเตะเนี่ยคือเหมือนกันหมดเลย นี่เลยเฟอร์ดินานด์เห็นไหมมี2 art card เห็นไหมครับ แต่ OVR เดียวกันตำแหน่งเดียวกันเลยเนาะ ซึ่งที่ผมบอกว่าทรงผมมันต่างกันเนี่ยกดดูที่โมเดลนะครับ อันนี้คือจะมีผมเห็นปะ ส่วนอีกอันหนึ่งจะหัวโล้นนะครับ แล้วทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะ stat ก็เหมือนกันเห็นปะเนี่ยลองเทียบดูก็ได้นะครับ พลังแฝงก็เหมือนกันด้วยนะ เออมันต่างกันแค่ทรงผมนี่แหละกับ art card นะครับ ก็แล้วแต่คนเลยนะว่าจะเลือกเล่นทรงผมไหนแล้วก็ art card ไหนเนาะ เอออย่างที่บอกว่ามันเหมือนกันหมดอะสตรง stat พลังแฝงอะไรนะครับ แล้วก็ใน Moferverse เนี่ยมันสามารถสับเปลี่ยนได้ด้วยนะ สามารถเอา หัวโล้นเนี่ยไปแลกเป็นหัวไม่โล้นได้ แล้วก็เอาหัวไม่โล้นไปแลกเป็นหัวโล้นได้นะครับ เนี่ยตามนี้เลยนะ เนี่ยที่เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ ต้องบวกแต้มอะไรเข้าไปด้วยนะครับ เนี่ยถึงจะแลกได้นะ เออ ก็จักรวาลนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ จักรวาลลับจักรวาลต่อไปนะก็คือ Gemini Verse นะครับ ก็คือจักรวาลราศีเมถุนนั่นแหละง่ายๆ แล้วก็ราศีเมถุนเนี่ยคือราศีคนคู่นะ ธีมของมันก็คือจะเป็นคนที่หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ที่เป็นนักฟุตบอลนะยกตัวอย่างให้ดูก็นี่เลยเนี่ยโจต้าซิลวานะกับแจ็คกิลิตสองคนนี้เนี่ยชอบโดนล้อว่าหน้าตาเหมือนกันนะครับ เออบางคนก็ล้อว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า หรือเป็นพ่อลูกกันหรือเป็นอะไรอย่างนี้นะ ก็คือหน้าตาเขาคล้ายกันจริงๆนะในชีวิตจริงอ่ะสองคนเนี้ย แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ซาก้ากับจอร์จนะจอร์จของเชลซี อันนี้ก็หน้าตาคล้ายๆกันเหมือนกันนะ เออเนี่ยก็คือธีมของจักรวาลนี้นะครับไอ้ Gemini Verse เนี่ยก็เท่านี้เลยแล้วก็สามารถเอาตัวนักเตะที่หน้าตาคล้ายๆกันอ่ะไปสับเปลี่ยนกันได้ด้วยนะอย่างสมมุติผมอยากได้กิริตเนี้ยผมก็เอาโจต้าซิวาไปเป็นวัตถุดิบนะเพื่อที่จะแลกเป็นกิริตได้นะครับเนี่ยตามตารางนี้เลยนะครับผมมีบอกว่าใช้อะไรแลกเป็นอะไรได้เนาะก็คือคนหน้าเหมือนกันอะสับเปลี่ยนกันได้นะง่ายๆ เออก็ใครเจอจักรวาลนี้ก็ลองดูนะครับ จักรวาลสุดท้ายนะครับจักรวาล Swapverse นะแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าแลกเปลี่ยนอะไรประมาณนั้นนะครับจักรวาลนี้เนี่ยจะให้เราเอานักเตะนะครับ110 111 112 113นะ เอาไปสับเปลี่ยนเป็นนักเตะตัวใหม่นะครับก็คือใน OR ที่เท่ากันนะสมมุติเราได้111ซ้ำมาหลายๆตัวเนี้ยเราก็ลองเอา111ของเราเนี่ยไปสับเปลี่ยนไป111ตัวใหม่ได้นะครับในนี้ ง่ายๆซึ่งวัตถุดิบเนี่ยก็จะตามตารางนี้เลยนะครับจะต้องใช้ตัวแล้วก็ใช้วัตถุดิบนิดหน่อยด้วยอาจจะเป็น shard อาจจะเป็นโทเค็นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี drop เป็นตัวหรือโทเค็นมาให้เราหรือ shard ด้วยนะครับผมเนี่ยตามนี้เลยนะในตารางก็ดูเอาได้เลยนะครับจักรวาลนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะอันนี้จักรวาลนี้น่าจะทำมาแบบสำหรับคนที่มีตัวซ้ำเยอะๆอ่ะแล้วอยากลองลุ้นเป็นตัวใหม่อะไรเนี่ยผมคิดว่านะ สำหรับจักรวาลสวาเบิร์ดอันนี้นะครับ จักรวาลลับที่นอกเหนือจาก 3 จักรวาลนี้ก็เท่านี้เลยนะ ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ ใครไปเจอจักรวาลไหนก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะมีจักรวาลอะไรมาอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม ส่วนใครยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นกิจกรรม FootyVerse นะ ก็แนะนำให้ไปดูคลิปที่แล้วนะครับผมอธิบายไว้หมดแล้วเนาะ คลิปนี้ผมก็เลยไม่ได้พูดนะวิธีการเล่นทั้งหมดของคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคน ใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันคนละที ส่วนใครไม่กดติดตามให้กับช่องก็ต้องรีบเลยนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเกม EA Sport FC Mobile ที่ผมจะมาอัปเดตหรือเล่าให้ฟังนี้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องทางอื่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น Discord ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วก็มีช่องรองด้วยนะครับไปช่วยด็อก V2 ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกมมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย